สวัสดีครับ ผมรอน af5 นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตกิจกรรมพิเศษของผมครับผมที่ผมได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยเตรียมตัวที่จะไปพบกับผมนะครับที่งานนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ผมจะกระซิบบอกทุกคนหน่อยครับว่าคือในวันงานเนี่ยที่แถลงข่าวอยากให้ทุกคนเนี่ยรีบมากันเร็วๆนะครับ เพราะว่าในกิจกรรมในตัวงานเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ครับผมจะมีการแจกของรางวัลพิเศษนะครับ ยังไงก็วันแถลงข่าวเนี่ยรีบๆมากันหน่อยจะได้ไม่ต้องพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้ครับ